มาหาน้อง Earnmuien กันหน่อยดีกว่า
เอิญเอิญน่ารัก
น่ารักนะจาก The Star Idol ของเรา
โอ้
มาพร้อมเพลงเดี่ยวเพลงแรกในชีวิตของเธอ แล้วชื่อเพลงเหมือนคำถามเลย ใส่สีอะไร
ว่า
วันนี้ใส่สีอะไร
วันนี้ทำไมอ่ะไม่เกี่ยวกับสีเหรอ
<laughs> เพลงเขาเกี่ยวกับสีอย่างอย่างเราใส่แบบสดใสมาวันนี้ต้อนรับ
เอายังไงอ่ะ
Earnmuien เลยนะเออใส่สดใสต้อนรับน้อง
เหรอ
วันนี้ตอนเย็นจะมาพร้อม เอ็ม วี ด้วยไปชมความสดใสกันหน่อยครับ
Entertain Mouse
ขอเมาส์หน่อยนะ
วันนี้ใส่สีอะไรดีนะ
น่ารักสดใสเหมาะกับ Earnmuien ฟาติมาจริง ๆ เลยล่ะค่ะ กับซิงเกิลเดี่ยวครั้งแรกอย่างเพลงวันนี้ใส่สีอะไร ที่มาในสไตล์เพลงป๊อปสนุกสนุกๆพร้อมสีสันความน่ารักสุด colorful เนื้อหาเนี่ยก็ตรงใจสายมูเตลู กับการงัดตำราสีมามัดใจคนที่แอบชอบ จากฝีมือการแต่งของแอมอัจฉริยา แถมงานนี้เรายังจะได้ฟังเสียงกีตาร์คลาสสิกจากฝีมือการเล่นของสาว Earnmuien ด้วยนะคะ เตรียมปล่อยมิวสิกวิดีโอให้ได้ชมพร้อมกัน ห้าโมงเย็นวันนี้ทาง YouTube วัน สามสิบเอ็ด ค่ะ
เพื่อเธอจะเข้าใจ ว่าใครแอบชอบเธอ